ให้ฟอร์ดมาขอหนูหรือเปล่าคะ
นิ่งทาออยฟอเตอร์ซอมกีโอ้ย
จะซ่อมเอง
ซอมกี่เกิด ประปวนประเดยโอ้กี่เฮาเธอโอ้ยนะ กี่ออยเตอร์ซอมออยเตอร์เซนนี่ออยเตอร์ซอม
ตัวมัน
ออยโอ้ย
โอ้ยคิดถึง
เยอะ อย่า ให้ไปขอ ว่ากี่ต้องโยตามออยเองนู่นนี่
อืม
แกบอกว่า ขอแกบอกว่าอนุญาตได้แต่ว่าให้พี่แพรรี่เป็นคนมาขอ
อ้าวตายห่าแล้ว ยุ่งแล้วทีนี้ต้องสลับกันเหรอคะ
ต้องสลับกันแล้วแหละ
อ๋อโอเค
พูดเล่นแกพูดเล่นฟอร์ดพูดเอง ฟอร์ดพูดเอง
ยายบอกว่าฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยยายบอกฉันนั่งเฉย
แกอยากคุยอะไรไหมเป็นภาษาไทยอ่ะ
ใหญ่ได้ใหญ่
อ๋อยายมันเด้งเยอะยายพูดไม่เป็น
ใหญ่
ๆกินข้าวหรือยังพายายกินข้าวหรือยังเธออะ
ยายปกติยายจะนอนแล้วพอฟอร์ดบอกว่าฟอร์ดจะบวชแกจะร้องไห้ไงแกนอนไม่หลับ
เหรอ
ยิงแกจะร้องไห้
ถามยายให้หน่อยยายดีใจไหมคะหลานจะบวช
ได้ เออ ดีใจไหมที่ฟอร์ดจะบวชเนี่ยแกจะร้องไห้แล้วเนี่ย
เออดีใจ
นี่น้องยุ่มติดเหย เนี่ยแกจะร้องแล้วเนี่ยพูดจริงนะเนี่ย
ยายจะถือหมอนไหมคะ
ยาย กี่รับทาน้องกันอนุโอ้ย กี่เฮาทาอะไรนะหมอนอะเนยน้องกันเนยโอ้ย
เลย
เนยบูนะ
โอ
บู
้
จะถือหมอนไหม
เอออยากถือ
เจอ
โอเคงั้นเสียสละให้ยายถือหมอนค่ะจบ จบเลย
น่ารักมาก
จบเลยละยายจะถือหมอนละจบเลยทีนี้ทุกคน
โอเค เดี๋ยวจะไปแล้วเนอะ บ๊ายบายก่อนยายบ๊ายบาย
นะบายบาย
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ยายสุขภาพแข็งแรงนะคะ
อ่ะอวยพรหน่อยยายอวยพรหน่อยอวยพรให้พี่แพรรี่หน่อยอ่ะ
เออโอ้ยพรโอ้ยยังนา
<laughs>
มันยืน โชคดีเด้อยันมันนี
อายุยันมันยืนหนู
ขอบคุณค่ะ
โอเค ยายเป็นคนตลก
บอกโอ้ยใหญ่กำเศร้าได้ใหญ่นะ
นี่มันเกิดโอยเต้ ก็ต่อไปยายต้องพูดเยอะๆแล้วเพราะว่ายายจะเป็นดาราแล้วเนี่ย ยายจะดังแล้วเนี่ย
โดนยายผลักแล้วโดนยายผลักแล้ว
กอดหน่อยกอดหอมหน่อยหอมหน่อย หอมยาย นี่
อ่อน
ยายอายุปลาเลยนะ
83
อุ้ยพรุ่งนี้ทุกคนอายุยาย83
อะไร
พรุ่งนี้นะครับ ทุกคนอย่าลืมนะ วันที่16นะ โอเคบ๊ายบายยายปันในไฮเนอร์
อื มบายบาย
โอเค โอ๊บ อ่ะคุยกับพี่แพรรี่ไหม
สวัสดีค่ะ
เออ
หาคนเธอเอาคนนู้นคนนี้มาคุยไปทั่วละ
เขาอยากเห็นเขาอยากเห็น
เออใส่เสื้ออะไรใส่เสื้อบุรีรัมย์ซะด้วยใส่เสื้อ
ใช่ โอเคเจอกันเดี๋ยวไว้พี่แพรรี่มาเนาะ
<laughs> ก็เลยแบบโอ๊ยไม่ไรละรำคาญ เออ FC บอกว่าสะดุดฉ่ำสะดุดฉ่ำมากตอนเย็นก็แล้ว <laughs> ไม่ไร3 รอบแล้วก็ไม่หาย มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ก็คือถ้าแบบเราเพิ่งชาร์จแบตใหม่ๆอ่ะมันยังร้อนใช่ไหมเพิ่งชาร์จแบต ถอดที่ชาร์จแบตแล้วไลฟ์เลยเป็นอย่างนี้ทุกทีเราก็ลืม ไง เราก็ลืม เออ จริง <laughs> เออ iPhone 17 ขอแบบระบบแบบไม่ร้อนนะคะเบื่อมากเลยอะไรมันก็ดีนะพูดตรงๆ iPhone น่ะแต่มันไม่สู้ความร้อนเลย มันไม่ทนกับความร้อนอะไรมันอย่างอื่นมันดีหมดนะเรื่องความเสถียรเรื่องอะไรเนี่ย ยอมรับมันเลยแต่อันหนึ่งที่แบบเบื่อมากที่สุดเลยคือมันไม่ทนความร้อนเลยไม่รู้เป็นอะไร มันไม่ทนความร้อนอะ เบื่อ แต่ถ้าอยู่ในห้องแอร์อย่างเงี้ยดีเสถียรดีอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยโอเค สวัสดี 1,000 คนนะคะ อีก10 นาทีเดี๋ยวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปตอบแชทขายปลาขายอะไรก่อนแล้วจะนอนละ นะคะอีก10 นาทีขออนุญาตลงทุกคนติดตามช่องนี้ไว้นะเวลาจะไลฟ์เล่นหรือเวลาจะอะไรจะเจอกันในช่องนี้นะคะดิฉันอยู่ช่องนี้ ติดตามไว้ได้เลยช่องนี้ 250,000 คนติดตามนะคะ มี3ช่องอีกช่องหนึ่งคนตาม 600,000 แล้วก็อีกช่องหนึ่ง คนตาม 2,600,000 ช่องแรกเอาไว้เผื่อแบบเราไม่รู้อารมณ์มันนะ TikTok อ่ะบางทีมันก็7 วันก็เลยแบบ เราต้องมีสัก3ช่องกำลังดีเอาไว้ทำนู่นทำนี่ทำนั่น ม้ามีที่วิ่งเล่นกว้างเลยโอ้แต่ถ้าทำบ้านแล้วเอาม้าไปไม่ได้ค่ะมันสกปรก เราต้องทำที่ให้เขาอยู่ เอาม้าไปไม่ได้เลย เอาม้าเข้าไปไม่ได้เอาม้าเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวต้นไม้พังหมด เดี๋ยวจะทำที่ให้นางค่ะเดี๋ยวทำที่ใหม่ให้นาง ทำคอก เดี๋ยวหาที่ดีๆก่อน ไอ้โว้ฉ่ำเลยโว้ ทำห้องให้คุณครูหน่อย โอ้โห ห้องนอนไม่ต้องกลัวเลยนะคะ Master Bedroom ก็ไม่เห็นเหรอวันนั้นที่เขาลงอ่ะเฉพาะอ่างอย่างเดียว100,000ดิฉันแค่ถามเล่นๆดิฉันแค่ถามเล่นๆดิฉันบอกว่า พี่วันลบ อยากได้อ่างพูดเล่นๆพี่วันลบอยากได้อ่างในห้องน้ำเอาไว้แบบนอนแช่ได้ไหม นางก็ไปดูมาให้จริงๆแล้วนางก็เขียนมาในนั้นน่ะในแบบในแปลนบ้านนะดิฉันอ่านดูอ่างเฉพาะอ่าง100,000 กว่าบาท <laughs> แล้วดิฉันจะได้ใช้ไหมยังไม่รู้ <laughs> เอาไม่เป็นไรเขียนไปแล้วก็เขียนไป <laughs> 100,000 กว่าบาท สั่งมาแล้วเอาไม่เป็นไรสั่งมาแล้วก็สั่งไป ไม่เดี๋ยวมันเป็น feel นะบางคนมันมีนะ feel แบบบางทีเราเหนื่อยๆเราอยากนอนแช่น้ำเล่นอย่างเงี้ย มันก็เป็นไปได้มันก็เป็นไปได้ก็ไม่ได้ซื้อไปเถอะ ใส่ไว้ไปเผื่อ ลงแช่เล่นๆฉ่ำๆไปอะไรไปเนาะ ใช่ไหมทุกคน ไม่ผอมค่ะอ้วน แต่อีปุ้ยสบายเลยอีปุ้ยสบายเดี๋ยวจะ อะไรนะเดี๋ยว จะหาเจ้าสาวให้นาง เดี๋ยวจะหาเจ้าสาวให้นางแล้วก็ถ้าสมมติ มันมีเบบีก็จะเอามันไว้สักคอกหนึ่งแล้วก็จะทำหมันเอาคอกเดียวพอเอาลูกมันไว้คอกนึงพอแล้วทำหมัน หาเจ้าสาว ให้มัน แต่ต้องเป็นบ้านนู้นนะบ้านนี้ไม่ได้บ้านนี้แคบบ้านนี้3ตัวแล้วหมาอยู่กัน3ตัวแล้ว แต่บ้านใหม่ได้เลยเดี๋ยวหาเจ้าสาวให้1ตัววิ่งกันให้สนุกสนานไปเลยที่กว้างขวาง ที่กว้างขวางค่ะไม่ต้องห่วง หาเจ้าสาวให้ปุ้มปุ้ยสักตัวหนึ่ง อยากได้ลูกมัน ที่จริงอยากได้ลูกตั้งแต่ชาดำแล้วค่ะแต่ว่ายัง หาเจ้าสาวที่มีลูกให้ไม่ได้ อยากได้เขาไว้ โปรพี่ปองได้กี่ร้อยแพ็คแล้วคะน่าจะถึงพันอยู่นะคะไม่มั่นใจ น่าจะถึงอยู่ น่าจะถึง เพราะว่าลูกน้องบ่นอยู่ ทำบุญแล้วไม่กรวดน้ำได้ไหมได้ค่ะไม่ต้องกรวดได้ค่ะ บุญที่จริงมันสำเร็จที่การอุทิศนะคะ การกรวดน้ำเป็นเหมือนกับแค่เชิงสัญลักษณ์เฉยๆแล้วก็ทำให้จิตมันจดจ่อ แต่การบุญสำเร็จจริงๆในทางพุทธศาสนาอยู่แค่ใจที่มันตั้งใจอุทิศถึงแค่นั้นเลย ใจเป็นตัวที่ทำให้บุญสำเร็จนะคะไม่ใช่น้ำทำให้สำเร็จน้ำมันเป็นแค่เชิงสัญลักษณ์ เป็นการทำในเชิงสัญลักษณ์เฉยๆค่ะ ทุกคนเดี๋ยวไปแล้วนะง่วงแล้วเดี๋ยวเจอ